มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หวานจริงๆสำหรับคู่สามีภรรยาหมากปริญและคิมเบอร์ลี่นะคะ กว่า1 ปีแล้วที่ตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตคู่ ถึงจะยังไร้ข่าวดีเรื่องทายาทแต่ทั้งคู่ก็ไม่เหงาค่ะ นอกจากจะมีกันและกันแล้วตอนนี้ยังมีน้องหมาแฮร์รี่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ขณะที่ล่าสุดสาวคิมได้ไปร่วมพูดคุยในรายการยังไงไหนเล่า ช่องของก้อยนัตตี้ดรีมพร้อมเล่าถึงข้อดีของการได้หมากเป็นสามีนะคะ บอกว่าจะก่อนแต่งหรือว่าหลังแต่งก็รู้สึกว่ามันไม่ต่าง รักแบบไหนก็รักแบบนั้น เพราะคบกันมานานและได้ใช้เวลาด้วยกันค่อนข้างเยอะ ข้อดีก็คือหน้าตาดี แต่การที่เราจะต้องอยู่ด้วยกันในบ้านหายใจรดกันทุกคืนกับคนคนหนึ่ง พื้นฐานมันไม่ใช่แค่หน้าตาแล้ว มันจะต้องรับเขาให้ได้ในทุกอย่าง ข้อดีของเขาคือเขาปฏิบัติกับทุกคนเท่ากันหมด ก็เลยรู้สึกว่าเขาเท่จัง นี่คือผู้ชายของฉัน แล้วก็เป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ได้คาดหวังเรื่องของความรักแต่อยากจะอยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่า อยากจะมีหมากอยู่ในช่วงเวลานั้นด้วยกัน เรารู้สึกโชคดีเราแฮปปี้กับชีวิตการแต่งงานมากๆ ไม่เคยมีความสุขขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิต ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ